สวัสดีทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูปลา อันนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นคลองธรรมชาติ คลอง14อันนี้พี่เขามาตกปลา พี่เขามาตกปลา พี่เห็นว่าปลามันขึ้นเต็มเลยครับนะ ว้าววับวับวับไม่เห็นปลาไหมครับ ขึ้นเยอะเลยครับเห็นไหม โอ้โหเยอะเลย โอ้โหด้านหลังนี่ก็นึกว่าหมาตกน้ำ ปลาครับผมไม่ใช่หมาครับเสียงดังมากเลย <laughs> อันนี้เป็นทดน้ำนะ นี่เป็นทดน้ำประตูระบายน้ำคลอง14ครับผม ประตูระบายน้ำ อันนี้คือทีมงาน มือ โอ้โห อย่างนี้ต้อง อะไรดีแหพี่น้องแห นี่แหห้าวเลยแบบนี้ อะไรไล่ไปนี่ โอ้ยบุตรพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด <laughs> ตะโกนข้ามคลองครับ ทำอะไรคุณแอม
เบิ่งปลาเป็นหยังมันคือต้องตีลังกา
อุ้ย
ดีบ่ตกน้ำ
โอ้พี่น้อง อ้าวมาเงียบเลย สงสัยมันจะกลัวผม เพิ่นสอนปลาพี่น้องว่ายินเบิ่งเพิ่นมายินเบิ่งเพิ่นสอนปลากันนะเฮานี่ล่ะ โอ้เหมือหิวกลางไหม ปากคอนี้หรือหมาตกน้ำมาเป้า พูดล่ะ เบิ่งไผพี่น้องไง อ๋อโถ สุดยอดจริงๆ
กิจกรรมว่างๆเพิ่นว่ากันตกปลา
นี่อะไร นี่ยามว่าง
ยามว่างคือกินอีกนะ
คือ ยามว่างคือยาม ยังไม่ได้เข้ากะ โอเค
ตึกตึกตึก
อืม
มุกหยังวะ
<laughs> มุก มุกอะไรไม่รู้คิดตัวนี้เอาตัวนี้เอาคิดว่ามันตลกแล้วกันพี่น้อง
คิดตอนนี้เอาตอนนี้
คิดว่าตลก มีรถเกี่ยวข้าวด้วยอย่างเท่เลยมาดู เดี๋ยวจะป๋าแกจะให้กุญแจไปขับเล่นแล้วเนี่ย <laughs> นี่เป็นไงบรรยากาศสุดยอดไหม อากาศดีเหลือเกิน เห็นไหมไป เดินคู่เป็นบุญไหม ไม่ได้มีกันง่ายๆนะรถเกี่ยวข้าวเนี่ย
เอาท่าไหน เซ็กซี่ไหม
action หน่อย โพสแบบเซ็กซี่ดิ ตลกดิตลก <laughs> เฮ้ยมันสั่งได้เว้ย <laughs>
โอ้ยเบาะเท่อีหลีเบาะ
ซอกเข็มทอง2020ฝนตกกับพี่น้อง
ตก
อะไรนี่อะไร ถอยหลังนิดนึงดิ
กินอีกแล้ว
นี่อะไร
กล้วยปิ้ง
ไปปิ้ง
เนี่ย เหลืออีกตอนหนึ่ง
อะไรน้ำอะไร
กล้วยปิ้งเหลือชิ้นสุดท้ายไงกล่องนะ โอ้พี่น้องนี่ก็ของกิน
หอมมาก
อ่ะฝากด้วย
เฮ้ย ดูดิ กล้วยปิ้งกล้วยทับพี่น้องโอ้ยน้ำเชื่อม
สูตรเด็ด น้ำจิ้ม
กินกับบรรยากาศดีๆเอาโอ้ยกินกับรถเกี่ยว เข่าพี่น้องเอ้ยเข่ากันคักก็ <laughs> เอ็นแน่มีฟินด้วยสดน้ำ ยังไงล่ะ
อืม ถือ
อะไรเหลือแค่นี้ให้ผม
คุณกินแค่น้ำมันแหละ
เอา โอ้ เดี๋ยวจะน้ำพี่น้องให้ผมกิน
จับพี่น้องจับ
โอ้นั่งแบบรถเกี่ยวเข่าพี่น้อง อันนี้คือนั่งแบบรถเกี่ยวเข่า เดี๋ยวผมจะขึ้นท่าขับรถเกี่ยวเขาพี่น้องเพราะว่าปลาเพิ่นในผมขึ้นแล้วผมไม่เคยขับขึ้นจากเทียผมอยากรู้ว่ามันสีเท่ทำไมว่าพี่น้อง
อืม
ว่าง่ายผมคิดดื้อละเพิ่นอะไรผมเฮ็ดไปทั่วทิศเลย
ผมขี้ดื้อล่ะเพิ่นก็ให้ผมเฮ็ดไปทั่วทิศเลย
เขาขึ้นทางไหนบัวโอ้
ผมขี้ดื้อ
เป็นไงพี่น้อง โอ้โห
ไหน
เพิ่นขึ้นทางไหนเวลาเพิ่นขึ้นนี่ เขาขึ้นด้านข้างเหรอ อ๋อมาอย่างงี้ใช่ไหมป๋า อ๋อเรื่องบันไดอยู่ตรงนู้น อ๋อจริงแล้วบันไดอยู่ตรงนู้น พี่น้องเอ้ย แค่แรกในชีวิต
เป็นไง
โอ้โก้ขนาดโก้บรรหารนะพี่น้องเอ้ย เป็นไงเอาดิแตะอะไรพี่น้องแตะอะไร ไอ้ ไป หายไปเร็วๆหน่อย
โอ้ ภาพนี่เป็นภาพหนึ่งเลยเด้อนี่ เบิ่งนะพี่น้อง
ไปไหนพี่น้องไปไหน โก้เป็นห้านนะ
ยกมือขึ้นดิ โอ
ตัว
้
หยุดไปก่อน หยุดแล้วถ่ายภาพนิ่งภาพนิ่ง โอเค
อืม
ลงมาพี่น้อง ขอบคุณครับป๋า รอแล้ว โอ้ย ถ้าผมตกรถไถเดี๋ยวผมจะดังพักได้เนี่ย
ลงทุนดิล่ะ <laughs> นี่ฟังนี่ลงลงลงค่ะ
โอ้ยขี้ตมลงในน้ำต้นน่ะ
<laughs>
เฮ้ย
พี่น้อง
มาพี่ปิดคลิป
นี่ เป็นมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว
เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเค ถ่ายไป โอ้ย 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 โอ้ย
ตกอีหลีนี่แม่
โอ้ย